สวัสดีครับ
ไม่มีใครมาดูเลย
แม่นมันดูย้อนหลังได้
อ๋อดูด้านหลังให้คนห้า
คนตามเยอะมากนะเพจช่อง7อ่ะเป็นล้านอ่ะ
เพื่อนๆ
วันนี้
เข้ามาเข้ามาเข้ามาแต่เดี๋ยวเขาต้องเรียกปะเดี๋ยวทอมเรียก
เขาจะเด้งขึ้นมาเอง
อ๋อเหรอ
ครับผม อ๋อสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ เราสองคนเนี่ยก็อยู่ในบรรยากาศของกองถ่ายซิทคอม ใหม่ของช่อง7นะครับชื่อว่าอาม่าอะพาร์ตเมนต์เป็นซิทคอมแนว comedy สนุกสนาน
สนุกมากมาก
ดูแล้ว คลายเครียดดูแล้วเบาสมอง
สบาย
นะฮะ สนุกสนานกันไปตอน
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้าง character เรา
เมื่อยไหม อ๋อ character เหรอคะ character เฟิร์นในก็
ครับ
จะเป็นคนอุดมการณ์บ้าพลังจะเป็นคนแบบผงผางห้าวอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
คุณล่ะคะคุณโหน
ผมนะครับ เขาชื่อว่าต้นกล้าครับต้นกล้านี่ก็เป็นคนที่ ไม่คิดอะไรฮะวันๆเรื่อยเปื่อยเจ้าชู้ไปเรื่อย แซวแล้วบางทีแกล้งไปเรื่อยครับ
แต่เขาเป็นคนฉลาดนะ
แต่เป็นคนฉลาดแต่ในใจคิดแต่ก็ไม่เห็นต้องเครียดอะไรขนาดนั้นเลย
ใช่
ก็หาแก้ปัญหาแล้วก็ชอบหยอกล้อเขาชอบแกล้งเขาชอบแซวเล่นมุกอะไรอย่างนี้เขา
อร่อยอร่อย อ่าค่ะใช่ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย ก็
สนุกมากแล้วในเรื่องก็ยังมีตัวละครอีกหลายตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อของเฟิร์นซึ่งรับบทเป็นคุณพ่อจริงๆก็คือคุณจตุรงค์นะคะแล้วก็
ครับ
คุณพ่อคุณโหนคือคุณ
นักกล้วยเชิญยิ้ม
นักกล้วยแล้วก็มีน้องชายเฟิร์นคืออาไทยอาไทยเล่นเป็นน้องชาย
โอ้โหแค่ตัวละคร comedy แล้วอ่ะ
แล้วก็ยังมี
เพราะว่า
ลุงติ๊กอีกลุงติ๊ก พี่แดนนี่อากอบแล้วก็มีพี่ซูโม่แบบซี่
อ่าฮะ ใช่
ใช่ค่ะ
เพราะว่า ซิทคอมของเรานะครับบริษัทคือที่เป็นทู
ใช่ค่ะ
ปักกิ๊กของเรา
ใช่ค่ะ
แน่แค่พูดชื่อก็ขนาดไหนแล้ว
ถูกแล้วปากิ๊กกำกับเองดูดิ กำกับ
ไปดูฮะ
อย่าให้ไปดูว่าปากิ๊กกำกับเอง
นี่เป็น
เห็นปะไม่รู้เห็นเปล่า
ภาพบรรยากาศนะครับ เคนน่าจะมารับเชิญด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว เห็นไม่มา
เลยเอามาเหรอ เดี๋ยวนะ
เห็นเป็นตัวโกงเป็นลูกของเคนนะมาพ่อกูคงไม่ทำงาน แต่ทำได้ทำได้พูดกูไม่ได้ค่ะใช่ค่ะ
รู้แล้วใช่ไหม รู้แล้วใช่ไหมครับ
เขาก็ทราบค่ะแต่ว่าเขาก็โอเคนะในระดับหนึ่งแต่เขาก็ยังไม่ได้แบบ อะไรมากมาย
คุณเปิดตัวแล้วใช่ไหมฮะ
ก็คุยกันอะไรของคุณเนี่ย
อะไรนะครับ
เป็นไงบ้างคะคุณวันนี้ที่ได้มาร่วมงานปากิ๊ก
ให้พูดถึงป๋ากิ๊กนิดนึง
ปักกิ๊ก ก็มีโอกาสได้เจอตามรายการนะฮะ ก็ สนุกสนานปักกิ๊กเป็นคนที่อารมณ์ดีคนหนึ่งเวลาทำงานแกก็จริงจังนะแต่ก็อารมณ์ดีแล้วแต่เอ้ยเล่นอะไรก็ได้แล้วแต่สบายๆ
จริงจัง
ก็หามุกมาให้เราเล่น
ใช่
แล้วมุกฮาด้วยใช่ครับ
จังหวะดีด้วยจริงๆแล้วอ่ะปากิ๊กคือเจอมานานมากแล้วค่ะเพราะว่าคุณพ่อทำงานกับปากิ๊กมานานมากแต่ว่าวันนี้เนี่ยได้มีโอกาสที่แบบเล่นละครที่ปากิ๊กกำกับเราก็ไม่เคยรู้เนี่ยแต่ว่าเคยเจอในรายการแต่ไม่ finish ไม่ finish ไม่ finish ใช่ป่ะไม่ finish ใช่ป่ะ โอเค
อ่า
ก็คือพอมาได้แต่หนูชอบจังหวะเขานะเพราะว่าเขาเหมือนกับว่าเขาก็พยายามให้ทุกคนได้ปล่อยของสมมติว่าใครนึกอะไรความพูดอะไรได้อะไรเงี้ยก็พยายามแบบให้ปล่อยของอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอเคทำงานสบายใจไม่ต้องมานั่ง
ครับ ใช่
fix บทแล้วว่าจะต้องบทแบบนั้นแบบนี้
อย่างเงี้ยสนุก
เนาะ
สนุกสนานเนาะ
สนุกสนุกฮะแต่ว่าผมก็ยังติดเรื่องที่ ยังหาจังหวะไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือผมมันก็พูดตรงๆยังไม่เคยเล่นซิทคอมไงเล่นละครมา
อืม อืม
จังหวะซิทคอมมันก็เป็นอีก feel หนึ่งนะเป็นอีก
ใช่
feel หนึ่งมันจะจุ๊บโป๊ะปะโป๊ะปะกว่าอะไรเงี้ย
ต้อง
แต่จังหวะละครก็จะมี take time นานหน่อย
แต่ก็สบายๆเดี๋ยวก็ได้เพราะว่าเขาเพิ่งเข้าสองฉากแรกเองไงมาคุณโหนแต่ว่าเขามีทักษะอยู่แล้วเขามีจังหวะตลกอยู่
แล้วสบาย
เก่งอยู่แล้วใช่ไหม
แล้ว ใช่
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับแล้วก็จำเข้ามาแต่ปักกิ๊กดีใจมากเป็นเกียรติมากนะแล้วก็รู้สึก ดีใจที่ปักกิ๊กกำกับนะสนุกสนาน
คนพูดไวจริงเหรอ
เป็นผู้จัดด้วย
เออพูดไวพูดไวฟังไม่ทัน
เอออ่านคอมเมนต์นิดนึ
กินอะไรครับกินด้วย
ง
ชอบมากโอเคพี่โหนหรือขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มากิ๊ก
สวัสดีค่ะ
ต้องดูแน่นอนวันที่11กรกฎาคมนะครับเป็น
ใช่ครั้งวันแรก
ออนแรก
เวลา
นะครับ 10:30 นถึงบ่าย 3:45
โอเค
โอเคบ้าเลยอ่ะ
<laughs>
ออนอะไร 4-5 ชั่วโมง
อ่ะรายการยาว
รายการยาว
นะฮะ 11:30 นถึง 10 โมง10เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยว 10:30 นถึง 11 โมงนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วคนอาจจะพูดว่าจะมาพูดว่าทำไม on แป๊บเดียวจบแล้วจริงๆแล้วรายการไอ้ละครไอ้ซิทคอมของเราเนี่ยมีทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ดูจนจุใจไปเลยค่ะมุกเราไม่หมดง่ายๆแน่นอน
สนุกฮะ
ใช่ค่ะ
สนุกเพราะว่า
รับรองว่าสนุกแน่นอน
เราถ่ายทำกันยันตี 4 ตี 5
ไม่ <laughs> ไม่อยู่
มันฮะมันเดี๋ยวจะชมกันแน่นอน
ใช่ค่ะ
ตอนนี้โหดมีงานอะไรบ้างคะอัปเดตให้แฟนๆฟังนิด
ไปฟัง
อัปเดตเลยค่ะ
นึง
ตอนนี้นะครับก็มีเนี่ยฮะอาม่าอพาร์ตเมนต์นะครับ11กรกฎาคมได้ชมกันนะฮะแล้วก็ทุกวันเสาร์ Sing Your Face Off Season 2 นะครับ
นี่คุณ week ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เออเล่าให้ฟังนิดนึง
ผม week on week ที่
ดิฉันดูตอนนี้คุณเป็นเนี่ยดิฉันชอบมากเลยอ่ะ
อเดลเหรอ
ไม่ใช่
เจน
ไม่ใช่ไม่ใช่ล่าสุดเนี่ยที่เป็นผู้หญิงอ่ะแม่นกน้อย
นกน้อยอุไรเลย
<laughs> ชอบชอบมาก
ชอบไหม
เออเป็นแม่นกน้อย
คุณเฟิร์นซีซั่นแรกนะฮะ
ใช่มาซีซั่นแรกคุณชนะได้คุณชนะไปบ้างยัง
ช้าไป2แล้ว
อ่าโอเคโอเค
โอเคก็Sing Your Face Off ก็บ่าย 3:45 นะครับบ่าย 3:45 สนุกสนุกครับรายการนี้ตอนนี้
Sing Your Face Off
week ที่8แล้วมั้งฮะ week ที่8 week ที่9แล้วใกล้จะจบแล้วดู
มี 13 week
12ของผม 12
12เหรออ่างั้นก็ช่วยโหวตให้คุณโหนคุณโหน S อะไรคะ
เอสไอค่ะ
S4 ครับ
S4 นะคะ S4 S4 โหวตให้ด้วยเพื่อช่วยมูลนิธิอะไรคะ
ครับ มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ครับ
โหดีมากดีมาก
ยาวมากแล้วก็ มีละครคู่ซ่ารสแซ่บนะครับ
คุณซาเลกับมิน
พี่
มิน
มินแล้วก็พี่เวียเรื่องอะไร
นี่ก็มีละครกับมินเหมือนกัน ลูกไม้ไกลต้นจะ on air แล้วจะ on air แล้วใช่ค่ะ
อ๋อโอเคโอเค แล้วก็มีแหวนปราบมาร
อืม
นะครับยมพบาลเจ้าขาปี
โอ้โห
2แล้วก็นักบุญทรงกรด
โอ้โห
นะครับ
เยอะมาก
แล้วก็เรื่องนี้
นักบุญทรงกรดไปไหมไปนะวันที่5นี่คิวแรกละ
อันนี้ยังไม่ได้ถ่ายเลยเหรอ
ยังไม่ได้ถ่าย
อ๋อโอเค
บู๊กระจายครับเรื่องนี้ติดตามได้
ค่ะ
แล้วพี่เฟิร์นมีอะไรบอกไปหน่อย
พี่เฟิร์นมีเรื่องนี้แล้วก็
ช่อง 7นะช่อง7นะ
เรื่องนี้ เรื่องเจ็ด <laughs> เรื่องนี้แล้วก็เรื่องเนี้ย <laughs> เรื่องเดียว
โอเค
แล้วก็มีลูกไม้ไกลต้น
อ่า
แล้วก็มี ไม่มีแล้วมีแค่นี้แหละ
อ่า
ใช่
มีแฟนๆชมใหญ่เลยยิ้มน่ารัก
โอ้ยขอบคุณ
น่า
อ่า
ค่ะขอบคุณค่ะอยากให้ติดตามซิทคอมเรื่องนี้กันเยอะๆ
รักน่ารัก
ครับ
นะคะสนุกแน่นอนเลยค่ะ
เป็นอะไรที่ มันนะฮะ
มีอะไรจะถามพี่โหนไหมเดี๋ยวบอกให้ พี่โหน
ชอบทั้งคู่เลยอือฮึ
มีอะไรถามพี่โหนไหม ขอบคุณมากค่ะ
ตอนนี้นี่เราพักกองกันอยู่ใช่ไหมเอ่ย
ไม่พักไม่พักเขาถ่ายกันอยู่แต่เราสองคนพักเพราะว่า เราถ่ายเสร็จแล้วของเรา part ของเราหมดแล้ว
เดี๋ยวมีอีกทีน่าจะเป็นตอนที่2ครับ
ถ่ายยาวเลยใช่ไหมวันนี้
ยาวสามตอน สามตอนแล้วก็พรุ่งนี้อีกพรุ่งนี้ก็ถ่าย
อืม ยังไง ฝากชมด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ สนุกฮะเป็นอะไรที่ ฉากอลังการมาก
ครับ
ฉากเหมือนจริงบางคนแบบซิทคอม ฉากไม่เหมือนหรือเปล่า
เออ
ไม่ใช่เลยนะฮะเพราะว่าอันนี้เป็นซิทคอมที่ฉากละเอียดสวย
เฮ้ย
คุณภาพ
มีคนชมพี่ลงน่ารักด้วย
อ๋อ
<laughs> เขาไม่ได้มาไลฟ์กับเรานะ
อ่า
ยังจะมีคนชมพี่ลงน่ารักด้วย
อืม พากันทำอะไรกันคะ หมายความว่าไงฮะ
มโนราอะไรอะ มโนราหนังเหรอละครเหรอมโนราคุณเล่นด้วยเหรอ
ไม่เล่นมโนราเจอพี่หนประจำที่ไหนอะ
ไม่เหนื่อย
ขอบคุณนะฮะขอบคุณที่ติดตามชมนะครับเป็นอะไร เดี๋ยวได้ชมกันแน่นอน11กรกฎาคมนะครับเป็นวันแรกน่าจะรู้สึกน่าจะเป็นวันศุกร์ วันศุกร์แบบวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่2
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 จันทร์ที่ 11 จันทร์ที่ 11 11กรกฎาคมนะไม่ใช่ 11มิถุนายนนะฮะ
โอ้โหเป็นเดือนเลยโหน จันท ร์ เริ่มวันแรกวันจันทร์ ใช่ค่ะ 11กรกฎาคมเดือนหน้า
เออ
เดือนหน้า
คิวแรก
เมื่อยไหมอ่ะ
ไม่เมื่อยไม่เมื่อยเขาเล่นกล้ามทุกวัน
เราถือเองก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะมาเราถือให้จี้วิว
ครับผม
เปิดตัวคู่จิ้นคืออะไรอ่ะ ขอบคุณมากค่ะโหไม่คิดว่าจะมีคนมาพูดถึงเยอะขนาดนี้ดีใจจังเลย เนี่ยแค่ทำแค่นี้ก็เมื่อยแล้วเนี่ย <laughs> อันนี้เราจะไลฟ์กันกี่นานแค่ไหนอ่ะ
นี่แหละฝากละ
ฝากเลย
ก็11กรกฎาคมนะครับ วันจันทร์ได้ชมกันแน่นอนนะครับจันทร์ถึงศุกร์อาม่าอพาร์ตเมนต์นะครับ
ค่ะ
10:30 ถึง 11:00 นทางช่อง7นะครับ
ครับผม
เราชื่ออะไรอ่ะ
ในเรื่องเหรอหง
แล้วก็ต้นกล้า
ใช่ค่ะ
เจอกันแน่นอนแล้วก็มีอีกโหพี่ๆนักแสดงหลายท่านติดตามด้วยนะครับ
ติดตามไหมค่ะไปแล้วเนาะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย จี้วิว